อันนี้รีวิวปลายโยชิ2รูนะครับ มือ2สภาพดีนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ขนาดเท่าท่อแท้เลยนะ พร้อม slip-on ตรงรุ่น 500 ตระกูล 500 ของ Honda เต็มคันจะเป็นประมาณนี้ กำลังสวยนะครับ ยึดรูพักเท้าเดิมได้เลย เต็มคันข้างๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดู ประมาณนี้ครับ เสียงเล้าๆ